สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็จะเลือกเกมคู่ที่ใช่ คู่ที่น่าเชียร์ครับมาวิเคราะห์วิจารณ์มาคอนเฟิร์มกันนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูอีกสองท่านนะครับเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคู่ที่ผมเลือกมาเป็นเกม ลีกกลางสัปดาห์ลีกใหญ่ด้วยนะครับในลาลีกาสเปนครับเวลาเที่ยงคืนครับเซลตาบีโก้จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดที่ฟอร์มแรงสุดๆฤดูกาลนี้ครับเซลตาบีโก้มีสิบแต้มนะครับเกมล่าสุดคืนฟอร์มครับบุกไปถล่มเกตาเฟ่สามต่อศูนย์นะครับตัวหลักในทีมชุดนี้นำโดยนอริโตเดนิสซัวเรสคู่หน้าเป็นซันติมิน่ากับยาโกอาสปาร์ตนะครับฝั่งของโซเซดัดฤดูกาลนี้ฟอร์มสุดยอดมากครับมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมา สองต่อสอง นะครับสภาพทีมจะขาดมิเกลโอยาซาบาลครับแนวรุกทีมชาติสเปนนะครับแต่ว่าที่เหลือมิเกลเมเรโนดาบิดซินบาตัวเก่านะครับคู่หน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักเล่นกับอเล็กซานเดอร์โซลอตครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโซซิดัดเอาชนะไปกลับเลยนะครับเกมในบ้านชนะ สองหนึ่ง เกมเยือนบุกถล่ม สี่ต่อหนึ่ง ครับคู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับคือเซลตาบิโกอาจจะได้กำลังใจมาจากเกมถล่มเกตาเฟ่แต่ว่าอย่าลืมว่าเกตาเฟ่แย่จริงๆนะครับโซซิดัดกำลังอยู่ในช่วง top form ครับผมมองว่าคืนวันนี้มีแค่สองมุมนะครับไม่เสมอก็ชนะดังนั้นคอนเฟิร์มครับไปที่เรอัลโซเซียดาดครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้นะครับในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับอ่ะก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็ติดตามมาได้ในทุกช่องทางชื่อนี้เลยกูรูยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้พาไปดูกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนะครับตีหนึ่งสามสิบนาทีหรือว่าตีหนึ่งครึ่งบ้านเรานะอันดับสิบเจ็ดครับโครโตเน่จะพบอันดับสามเบเนเวนโตนะครับโครโตเน่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเบเนเวนโตชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครจากห้าเกมล่าสุดในฟอร์มใช้ได้นะครับแต่วันนี้เป็นทีมเยือนนะ Head to Head พวกเขาเป็นรองเจ้าถิ่นอยู่พอสมควรนะครับห้าเกมล่าสุดที่ลงสนามพบกับโครโตเน่เนี่ยเบเนเวนโตชนะได้แค่นัดเดียวเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมนะครับอ่ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับโครโตเน่เจ้าถิ่นวันนี้ใช้จูเซเป้ดูโมนะครับนิโคโลซาเนลาโตแล้วก็มิโก้มาลิชนะครับส่วนเบเนเวนโตไปเยือนนะครับมีคามิลกลิกครับอาตูยอนิต้าและจาลูก้าลาปาดูล่านะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โหดูจากสถิติย้อนหลังฟอร์มแล้วเนี่ยเบเนเวนโตดีกว่าแต่การเจอกันเบเนเวนโตเป็นรองจะทำให้โอกาสเสมอสูงสำหรับคู่นี้แต่ถ้าจะมีผู้ชนะวันนี้เป็นโอกาสดีของเบเนเวนโตที่จะพลิกเอาชนะโครโตเน่ได้บ้างแม้จะเป็นทีมเยือนนะครับหรืออย่างแย่สุดน่าจะเสมอและมีมุมชนะอยู่พอสมควรเพราะนั้นมองทีมเยือนนะครับ เบเนเวนโต ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้สามประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันได้เลยนะที่กูรูยูไนเต็ดครับพรุ่งนี้มาใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับโดยนี้หนึ่งคู่ในเรื่องมาจากกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าแล้วไปดูนาโปลีครับทีมอันดับสองรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโบโลญญาทีมอันดับเก้าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นนาโปลีเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับเราไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับนาโปลีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอกับโรม่ามาแบบ no score ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางโบโลญญาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดโดนมิลานถล่มยับเลยสี่ประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้นาโปลีเนี่ยแนวรับจะเป็นทางคาริดูคูลิบารีครับตรงกลางจะมีทางฟาเบนลุยส์แล้วตัวรุกจะเป็นทางลอเรนโซอินซิเย่นะครับส่วนทางโบโลญญาเนี่ยข้างหลังจะมีทางกาลิเมเดลครับตรงกลางมูซาบาโรและหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกอานาโตวิชนะครับก็ต้องบอกว่านาโปลีพลาดเสมอกับโรม่ามาเกมล่าสุดทำให้หยุดสถิติชนะรวดไว้ที่แปดเกมติดแต่ก็ต้องถือว่าสุดยอดเอามากๆนะครับต้องมาเจอกับโบโลญญาที่ไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังเนี่ยชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวนะครับแล้วก็วันนี้นาโปลีต้องบอกว่าเล่นในบ้านด้วยแล้วต้องการสามแต้มเต็มเพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จัดหนักใส่แน่นอนเพราะโบโลญญาหลังไม่ค่อยดีครับช่วงหลังๆก็รั่วเหลือเกินนะเพราะฉะนั้นดูแล้วความน่าจะเป็นทั้งหลายแหล่แล้ววันนี้นาโปลีเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะทางโบโลญญาได้ไม่ยากครับด้วยสกอร์เดิมสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรกันตรงนี้ก็มาที่กูรูยูไนเต็ดเลยนะครับรับรองว่าพวกเราสามประสานจะมีข้อมูลดีๆอะไรให้คุณได้อัปเดตกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ